W แรง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
ตลาดบ้านเรานะคะยังคงต้องตามกันต่อนะคะอัปเดตกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ GGSIMB นะคะหรือว่าพี่รองนั่นเองนะคะเพื่อมุมมองของตลาดตัวเซ็ตแล้วก็ตัวของ S50 นะคะตอนนี้พี่รองอยู่กับเราแล้วค่ะพี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
1253บวกลบบวกลบตรงนี้นะคะขออัปเดตกรอบนิดนึงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะปลายเดือน 9เข้าสู่เดือน
ครับ
10 มองตลาดนี่น่าจะขึ้นหรือลงมากกว่ากันคะ
ก็ยังเป็น sideway down นะครับ ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ที่เดือนตุลาเนี่ยคิดว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ ที่ตลาดเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการ panic นะครับ หรือว่าการขายหนักๆนะครับ เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าโดย seasonal เนี่ยของเดือนตุลามันเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีนะครับ ต่อตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนต้องระวังนะครับ ก็คือการ ตั้งรับหรือว่าการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะต้องเผื่อในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ในแง่ของการลงแรงนะครับ ซึ่ง จุดที่แย่ที่สุดนะครับ ที่ประเมินนะครับ ถ้ายังไม่มีสถานการณ์อะไรนะครับ เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะครับ ภายในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าแนวรับนะครับที่ 1,240 เนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกรอบในระยะ เดือนนะครับ หรือว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับ อาจจะลึกนะครับได้ถึง 1,200 จุดนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ
โอ้ ค่ะ
ส่วนแนวต้านนะครับ ก็ดูไว้ที่ 1,270 นะครับ น่าจะเป็นด่านสำคัญสำหรับการติดกลับในระยะสั้นครับผม
ค่ะ1270นะคะส่วนต้านใหญ่นะคะมีเท่าไหร่คะ
กรอบใหญ่ครับตัวของ SET Index ถ้าภายใต้กรอบแนวโน้มขาลงนะครับ จะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,300 จุดนะครับ ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยการปรับฐานในรอบนี้จะสิ้นสุด แล้วก็มีภาพการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งหลังจากนี้ครับผม
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ายังคงมีdownside อยู่นะคะขออัปเดตตัวกรอบของซีรีส์ Z ตัว S50 หน่อยนะคะ
ครับสำหรับในตัวของ CZ นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เน้นเป็นฝั่งของการ short นะครับ ต่อเนื่องแล้วก็แนวต้านนะครับที่ 800 ถ้ายังไม่ข้ามนะครับ แนะนำให้เน้นการ short นะครับ โดยมีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 780 นะครับ ในระยะสั้น ถ้าหลุดนะครับ ให้รอ take profit นะครับ ที่บริเวณ 770 สำหรับ S50 Z20 ครับผม
770นะคะถ้าหลุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะได้ค่ะนะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณรองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะมีความแม่นยำสูงในเชิงกราฟเทคนิคนะคะก็มองกรอบนะคะของตัว S50 นะคะที่ บริเวณนะคะ800 87 780แล้วก็770ส่วนกรอบของเซตนะคะภาพใหญ่แนวรับนะคะด้านล่าง 1,200 1,240 แนวต้าน1270และ 1,300 นั่นเองนะคะก็ยังคงให้น้ำหนักการลงมากกว่าการขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่ใครอยากจะใช้เครื่องมือทางการเงินเข้าช่วยในการเพิ่มหาผลตอบแทนขาลงนะคะ สามารถใช้ DW ขาพุทเนี่ยเข้ามาช่วยได้สำหรับตัว DW ที่เกี่ยวข้องจะมีตัว S5028P 2010A นะคะ ตัวนี้จะมีค่า gearing อยู่ที่ 11.2 sensitivity อยู่ที่ 0.68 นะคะ ใครชอบเทรด DW นะคะก็เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ มีสภาพคล่องสูง มีทั้งหุ้นไทย หุ้นฝั่งของสหรัฐนะคะ รวมไปถึงทางฝั่งของฮั่งเส็งฮ่องกงด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามนะคะ กิจกรรมดีๆ การวิเคราะห์หุ้นรายตัว วิเคราะห์ภาพดัชนีได้เพียงแค่ search @thaidw หรือสแกน QR code เป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ทาง LINE ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามได้คือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่